ครัวเรือนนางอัมพรพรหมรัตน์บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบสาม บ้านกุดกว้างหมู่ที่ สิบหก ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นางอัมพรพรหมรัตน์มีโรคประจำตัวคือความดันสูงวิงเวียนศีรษะหูตึงตาพร่ามัวมือชาเท้าชาเป็นบางครั้งอยู่กับนายไพศาลพรหมรัตน์ลูกชาย ซึ่งทำงานที่ร้านขายขยะรายได้วันละ สี่ร้อย บาททำงานอาทิตย์ละ สาม วันมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทอาศัยอยู่ในบ้านไม้ชั้นเดียวหลังเล็กๆหลังคามุงด้วยสังกะสีเป็นห้องโล่งเป็นบ้านที่สร้างบนพื้นที่ของคนอื่นไม่มีที่ดินเป็นของตนเองเช่าพื้นที่ปลูกบ้านพักอยู่อาศัยจ่ายค่าเช่าเดือนละ ห้าร้อย บาทกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่นและพำจังหวัดขอนแก่น จึงไม่สามารถสร้างบ้านให้ได้เนื่องจากไม่มีที่ดินเป็นของตนเองแต่นางอัมพรก็ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตานางอัมพรพรหมรัตน์ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิปอเต็กตึงตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สำหรับค้าขายขนมเบเกอรี่พร้อมรถจักรยานสามล้อรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ทำให้นางอัมพรมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นสามารถสร้างรายได้จากการทำโรตีกรอบขายถึงแม้จะอายุมากแล้วนางอัมพรยังภาคภูมิใจที่ยังทำมาหากินได้โดยสุจริตไม่หวังพึ่งพาลูกอย่างเดียวยังมีความสุขในการทำงานและมุ่งมั่นพัฒนาตนเองยืนหยัดการดำเนินชีวิตภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง
แต่แต่ก็หาปากกาได้อยู่เลย เอากุ้ง
ตั้งต้นผ้าป่าต้นรับหมู่บ้านก็พอแล้วนะ
ขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุน และมอบถุงยังชีพให้ ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มอบ อาชีพ มอบเครื่องมือ มอบสิ่งต่างๆที่ คิดว่าตัวเอง เลี้ยงชีพได้ เอาตัวรอดได้ พึ่งพาตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกองบุญแห่งการให้ที่มามอบถุงยังชีพ ขอบคุณค่ะ